เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว World of Warship ทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็กลับกันมาอยู่กับไทย Replay Warship เป็น EP ที่ 13 กันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยส่งมาจากคุณเต้นะฮะ เรือที่ส่งมากันให้ดูนี่ก็เป็นเรือพิฆาตในสายวิจัยของทางญี่ปุ่นเรือฮัตสึฮารุนั่นเอง เห็นมีพิมพ์มาน่าสนใจด้วยนะว่าแบกจนหลังหักก็มาดูกันว่าเขาจะแบกอะไรกันยังไงนั่นเองนะฮะ ในเกมนี้เนี่ยมีเรือบรรทุกเครื่องบินกันข้างละลำประจันบานก็1 2 3โอเคแล้วตะเวนอีก2อุ้ยแล้วตะเวนน้อยมาก แล้วก็พิฆาต3เรือดำน้ำอีก2ลำนะฮะ โอเคไปครับคุณเต้ มีปาร์ตี้ดิวิชั่นกับเพื่อนมาด้วยนะลืมบอกไปเลย เพื่อนเล่นเป็น เรือลาดตระเวนของทางเยอรมันนั่นแหละ อย่างที่เรารู้กัน tier 6ไปฮะ ก็ยังดีที่มีเรือพี่เลี้ยงด้วย เพราะส่วนใหญ่แล้วเรือพิฆาตจะอยู่ได้ก็ต่อเมื่อมีเรือแบบคอย support อยู่แนวหลังอย่างพวกเรือลาดตระเวนอะไรพวกเนี้ยเป็นหลักเลย ถ้าเกิดว่าไม่มีนี่ก็ไปคนเดียวนี่ก็หงอยๆแน่นอนครับ ฝั่งทางนู้นเนี่ยเรามาวิเคราะห์กันว่าลำไหนน่ากลัวต่อคุณเต้มั่งผมว่าก็จะน่าจะเป็นลากาลิฝันกับนัมเบอร์กับ2ลำเนี่ย ส่วนเรือพิฆาตก็อาจจะเป็น ฟูริกัสก็ได้หรือไม่ก็ฮัตสึฮารุที่เป็น tier เดียวกันอย่างเนี้ยก็น่ากลัวเหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะบวกเนี่ยจะเป็นยังไงนั่นเองนะถ้าจังหวะบวกได้เปรียบนี่ก็โอเคอะ น่าจะพอสู้ได้อยู่ แต่เรือช่วง tier 5 tier 6เนี่ยผมว่ามันค่อนข้างสูสีกันนะ ถ้า7เนี่ยเริ่มจะไม่ละ8นี่ยิ่งหนักเลย <laughs> โอเคฝั่งทางนี้เนี่ยเป็นฮัตสึฮารุมานะ
攻撃を集中せよ。
เรือบรรทุกเครื่องบินบินไป spot ให้ละ เขาตรงวิ่งเข้ามา cap เลยนะเนี่ย โอ้ใส่ลายพรางดีมาเขาด้วยน่าจะเป็นผู้เล่นชำนาญเหมือนกันนั่นแหละ พอลายพรางแล้วเนี่ยรู้สึกว่าจะได้ครบรอบ กี่ปีวะผมจำไม่ได้นะ เดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรเนี่ย ปิงเหรอ อ๋อสาดตอร์ปิโดไปไหนเมื่อกี้ โอ้เหมือนจะแหลกนะก็เลยแบบ สาดว่าวไปชุดหนึ่งอะ แล้วตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบิน spot คุณเต้ด้วยแลมเบิร์กน่าจะจัดให้แน่นอนครับ โอ้ยยังดีที่เขาโหลดลูกจอก่อนนะแล้วก็โดนไม่เยอะด้วย เห็นไหม เอ้ยแต่เหมือนเขายิงไม่แม่นหรอ <laughs> โอ้ชิลมาก โอเคต้องถอยออกมาก่อนนะเพราะว่าวิ่งเข้าไปนี่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย วิ่งหลบฉากออกมาก่อนแล้วกันนะแล้วนี่ตัวไปดูใครเลยเนี่ย นั่นจะเป็นของมินิคาเฟ่นะอุ้ยมีเรือดำน้ำด้วยครับเห็นปิงโฟน่าวิ่งผ่านหน้าไปเมื่อกี้ เอาเครื่องบินเขาให้จมก่อน
発煙装置始動。
เลยเหมือนโซน่าจะเล็งเพื่อนของคุณเต้ด้วยนะฮะ วิ่งมาเปิดควันให้เพื่อนเล็กน้อยแล้วกัน
後方から魚雷接近。
ตัวไปดูมาแล้วน่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนจะหลบได้หรือเปล่า
後方から魚雷接近。
<laughs> โดนไหม อ๋อไม่โดนนะ แต่เพื่อนก็เจ็บสาหัสเหมือนกันนะเอาเป็นว่าให้เพื่อนยิงอยู่ในควันน่าจะดีที่สุดแล้วไปต่อครับผมเกมยังเพิ่งเริ่มต้นนะผ่านไป3
煙幕展開完了。
นาทีแล้ว เรือพิฆาตฝั่งของคุณเต้นี่คือหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เรือพิฆาต3 นาทีอยู่นะครับผม เริ่มได้คิดว่ามันเป็นการพูดหยอกล้อเล่นกันนะแต่ไปมามันมีจริงนะเว้ย
左舷に魚雷確認。後方に魚雷確認。
ผมเห็นหลายเกมแล้ว แล้วถูกฮาสึฮารุฝั่งโน้นยิงมา 1,400ก็แหมเขาเล่นมุมดีซะด้วยนะ แต่ยิงสวนก็ยิงสวนไม่ได้อีก ออกกับเพื่อนไว้ก่อนครับเกมตัวนี้ไม่ได้จะสูสีเท่าไหร่เลยนะ เลยไปคาดจมและแถมถูกยึดแคปจุดไปอีก2 จุด ต่อไปดูที่ศาสตร์ไปจับไปโดนไหมนะสำหรับโคนิก โอ้เขาเลี้ยวถอยไปแบบนั้นน่าจะไม่โดนแล้วเพราะว่าตัวไปดูวิ่งผ่าเรือไปฆ่าเขาเนี่ย เขาน่าจะเจอแล้วล่ะ เอ้ยแต่ไม่แน่ครับ โอเคแล้วสวยเพื่อนของคุณเต้ก็จมนำเบิกไปให้เรียบร้อยแล้วอะหายไป1
エンジンブースト解除。
ลำ เอา โดนนั่นแหละ โดนนั่นแหละโอเคโอ้โห มันจะโดนมันก็โดนจริงอันเนี้ย
敵戦艦を撃沈。
ฟงเหมือนไม่โดนก็โดนนะโอเคได้มา1 คิวครับผม สำหรับคุณเต้ ไปต่อฮะ ต้องเข้าไปยื้อแค่ไม่แบบเนี้ย แล้วถูกสปอร์ตเป็นมิเนกาเฟมาครับ เรือชาติเดียวกันจัดไปเลยแล้วกัน
攻撃目標の座標を指定する。
4 นัด damage 2,500ได้ติดไฟมาด้วยนะเขาเปิดควันเรียบร้อยแล้ว มีใครมีไฮโดไหม โอ้โหดวงคุณดีจริงๆเลย เขาเพิ่งจะดับไฟไปแน่นอนครับแล้วยิงชุดที่2ไปติดไฟด้วยนะฮะ ส่วนฝั่งนู้นเนี่ยพลกัสจมเรือดำน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรือ U69 มีนิวยอร์กมาด้วยนะ2 ลำเลย นิวยอร์กกับนิวเม็กซิโก โอเคเลยโอ้ยแหมป้อมหลังมันหันไม่ทันนะ รอโลครับ เอาให้จมได้ก็จะดีมากนะเพราะว่าทางนี้จะได้ดันขึ้นได้กัน เนี่ยเหลืออยู่200
魚雷接近。
โอ้โห ถูกเรือดำน้ำล้านไปเฉยเลย
前方に魚雷確認。
อะไรวะเนี่ย แม่ก็ว่าจะได้หนอนๆแน่นอนอีก1 คิวอ่ะ จะไปโดนเรือดำน้ำมาจากไหนวะ คิดซะว่าทำบุญทำทานไปครับผม แล้วตัวไปโดนที่สาดไปหา มินิกาเฟ่ที่ไม่แน่ว่านิวเม็กซิโกอาจจะโดนก็ได้เอาโดนด้วยนะครับผม โดนไป1 ลูกโอเคติดน้ำท่วมด้วยฮะ แล้วก็อาศัยควันที่เขาเปิดไว้ให้เนี่ยใช้กันสักหน่อยละ สาดไปไม่น่าโดนแต่เรือบรรทุกเครื่องบินนี่อยู่ข้างหน้านี่เลย <laughs> พี่แกไม่ได้ตรงเกาะเนี่ยนะครับ เฮ้ยแล้วมีควันอยู่ข้างหน้าแสดงว่านั่นแหละฮะเสือลุเจ้าเก่าก็อยู่ตรงนี้เหมือนกัน คุณเต้ เล็งเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็สาดไป2แผงเผื่อเขาเกียร์ถอยมาด้วยนะฮะ แล้ววิ่งเข้าใส่เลยด้วย เพื่อนก็ตามอยู่ใช่ไหม โอเคน่าจะติ๊กบอกเพื่อนแล้วว่าเก็บเรือบรรทุกเครื่องบินเถอะ แต่ถ้าเรือไปคาดโผล่นี่ช่วยกันยิงเรือไปคาดก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เราอยู่ตรงนี้ด้วย จัดไปครับผม ได้ไป3นัด damage ไม่มั่นใจนะฮะ
エンジンブースト始動。
ไปบวกลบคูณหารเองแล้วกัน มีการกดใช้ boost ขึ้นมาโอ้ยตัวไปโดเฉียด <laughs> บังคับให้เสือลูกก็ต้องออกมาจากควันแล้วก็มาโดนปืนกับคุณเต้แทนแล้วกัน แต่เขาไม่ได้สนใจนะ เขาไปยิงใครวะนัมเบอร์เหรอ โอ้นิวเม็กซิโกจมรีโนไปเรียบร้อย เอาให้จมครับ ได้ไหมสองนัดตัวไปโดนที่สาดไปก็โดนด้วย โดนไปลูกหนึ่งอะ ต่างคนต่างปืนน้อยกันนะก็เลยยิงกันได้แค่นี้แหละ โอเคอุ้ยเล็งดีนะ ตั้งแต่สังเกตมาเนี่ยคุณเต้เล็งดีมากเอาแล้วเป็นเพื่อนครับที่เก็บไปได้นะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นตี้เดียวกันนะ ได้เหรียญหน่วยกวาดล้างมาด้วยนะครับ ใช้ตัวเข้ามาสาดไปอีกชุดหนึ่ง ยิงซ้ำไปเลยแล้วกันโดนก็โดนไม่โดนก็แล้วไปสลัดตัวไปโดนเนี่ย ได้ติดไฟมาด้วยสองไฟ น่าจะสื่อสารกับเพื่อนแล้วว่าลำนี้ขอเถอะนะ <laughs> กูขอเถอะ ได้เรือไปฆ่าไปแล้วว่างั้นลำนี้เนี่ย ขอให้เพื่อนเถอะนะ ต้องได้แล้วล่ะชุดเนี้ย เหลือ 1,600 ครับ แหมมีแค่2ป้อมหน้าเนี่ยมันก็ ลำบากลำบนอย่างนี้แหละ โอเคได้ติดไฟด้วย เป็นที่เรียบร้อยฮะได้มาอีก1 คิวนะครับผม
敵空母撃沈しました。
แหมไม่รู้ว่าเพื่อนให้หรือว่าเพื่อนยิงไม่ได้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่น่าจะยิงไม่ได้นะ ว่าถ้ายิงได้นี่ก็น่าจะล้าไปแล้ว อย่างผมนี่ล้าแน่นอนเลยเว้ยยิ่งแบบเพื่อนขออย่างเงี้ยล้ายับ <laughs> ไปต่อครับผม ฝั่งทางนี้ดันมาแล้ว เลือดเพื่อนคุณเต้นี่ก็ไม่ได้เยอะแล้วเรียบร้อยครับเสร็จเรือพิฆาตโฟลกัสไปนะฮะ ลาก่อนสหายตอนนี้สกอร์356ต่อ484
エンジンブースト解除。
จำนวนเรือเท่ากันอยู่นะเรือบรรทุกเครื่องบินต่างฝ่ายต่างจมลงปะการังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นิวเม็กซิโกก็หนีคุณเต้ก็ไม่คิดจะไล่หรอกนะเอาเวลาไป cap ดีกว่าถ้าจะไปวิ่งไล่เรือ ประจันบานอย่างเงี้ยนะ cap ได้สกอร์เยอะกว่าครับ เผลอๆไปอาจจะไม่ได้ kill ด้วยเสียเวลาอยู่ ทีมฝั่งโน้นเขาก็ cap จุด B อยู่ด้วยเหมือนกันนะ เรือใกล้เคียงกันเลยนะเรือน้ำกันคนละลำพิฆาตคนละลำ ลาดตระเวน1ประจันบาน2อุตฝั่งเขาควีนอลิซาเบธเลือดยังเต็มเปี่ยมอยู่เลยฮะ โอเคแคปได้ไปต่อครับ ไปเอา cap A ดีกว่านะ และไม่แน่อาจจะเจอฟูริกัสด้วยเพราะเลือดเขาก็เหลือมาเยอะแต่ว่าเขาชำนาญมากเลยเขาจมไป5ลำแล้วอ่ะ ส่วนเพื่อนที่ไล่ก็ <laughs> ยิงนิวเม็กซิโกน่าจะไม่จมหรอกฮะ พวกพี่แกนี่คือโหลดจอกอยิงมาตั้งนานแล้ว โอ้แล้วควีนอลิซาเบธใครจะฟู่วะเนี่ย อ้าวแล้วเอ็นเดียโดเรียจมไปเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห4-5ครับ เรือดำน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยอะเรือก็ยังเยอะด้วย แล้ววิ่งใส่กับเรือประจันบานแบบนี้เรือประจันบานฝั่งคุณเต้ไม่น่าจะไหวว่ะ ตอนนี้คุณเต้ก็ทำได้แค่เพียง มองดูเพื่อนบวกไปก่อน ว่า <laughs> ตัวเองต้องวิ่งเข้ามาแคปอย่างเงี้ย ถ้าเก็บเรือดำน้ำได้นะสำหรับประจันบานนี่ก็จะช่วยทีมได้เยอะเลย แล้วก็ให้เรือดำน้ำฝั่งของคุณเต้เป็นคน spot หาเป้าสาดตอร์ปิโดไปถ้าแบบดีๆหน่อยก็น่าจะพลิกสถานการณ์กลับกันมาได้อะ โดนไหมน่ะ ตอร์ปิโดที่สาดไป ควีนอลิซาเบธโอ้ใครจะฟู่โอ้แล้วเรียบร้อยครับ โคนิกไม่รอดฮะ3-5ตอนนี้ทรงดูไม่ดีแล้ว เหลือคุณเต้เรือไปฆ่าแล้วก็เรือดำน้ำ1เรือลาดตระเวน1เงียบหายไปเลยสำหรับเรือดำน้ำ แล้วเหมือนเรือประจันบานจะไม่ได้สาดระเบิดน้ำลึกไฟด้วยนะ อ้าวโอ้ยเพื่อนเรือดำน้ำปล่อยตอร์ปิโดโดนแต่เรือเลือดอยู่100 กว่าเอาไงวะเนี่ย <laughs> จมไม่ได้เพื่อน ชนได้ก็ชนไปเลยนะ ว่าถ้าเก็บมันไว้นี่มันปวดเหมือนกัน คุณเต้ชักตอร์ปิโดขึ้นมาฝาไปครับผม โอ้แต่ควีนอลิซาเบธเขาน่าจะวิ่งเลยไปแล้วไม่มั่นใจว่าตอร์ปิโดอาจจะ หลุดระยะหรือเปล่านะ เพราะถ้าเขาวิ่งฉีกก็หลุดแต่ถ้าไม่ฉีกนี่ก็ไม่หลุด แต่ถ้าวิ่งคงที่ก็โดนแน่นอนครับ หาเรือน้ำไม่เจอก่อนตอนนี้ โอ้เลือดเหลือเยอะด้วยนะสำหรับลาดตระเวน อยู่ไหนเอ่ย อย่าลืมไปว่าเขามีเรือพิฆาตด้วยนะ โอ้แล้วเขาวิ่งฉีกออกแล้วใครอยู่ในควันวะน่าจะเป็นแล้วตัวฟูลกัสอยู่ตรงนี้ครับผมแล้วเรือดำน้ำเลือดเหลืออยู่100 กว่าคุณเต้ไม่รีรถจัดไปครับผมได้มาอีก1คิวแน่นอนนะปรบมือได้เลยครับ What อะไรวะเนี่ย
エンジンブースト始動。
โอ้โห อีช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบผมอุตส่าห์แบบ ตบมือรอแล้วอะ
発煙装置始動。
ผมเชื่อว่าคุณเต้ก็น่าจะแบบเชี่ยอะไรวะ ไม่โดนได้ยังไงวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรก็ยิงเรือลาดตระเวนแก้เขินไปก่อนแล้วกันนะผมก็เขินเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเคได้ไปฟรีนะติดไฟด้วย ยิงได้ต้องยิงไปก่อนอะ3 นัดมู damage ดีนะ
展開完了。
แล้วปืน พวกเรือที่มีปืนน้อยๆเนี่ยปืนมันมักจะคมนะเว้ย สังเกตดู ตอร์ปิโดเรือน้ำฝาดไปโดนไหมถ้าจมได้ก็ดีแล้วอุ้ยโอ้โอ้เรือเรียบร้อยครับผม แม่เรือน้ำฝั่งของประเทศจมเรือลาดตระเวนไปได้แต่ก็ตัวเองไม่รอดเหมือนกันนะ เศษระเบิดน้ำลึกของเรือพิฆาตไปเหมือนกัน ไปต่อครับ2-4สกอร์ยังห่างกันอยู่250กว่าแต้ม แล้วนี่ไงเจอเรือพิฆาตละ จัดไหมต้องจัดแล้วล่ะชั่วโมงนี้ ยังไงเรือคุณเต้ก็เหลือเยอะกว่าแต่ว่าปืนเขายิงไวกว่า ต้องวัดกันที่ความคมนี่แหละ
警告、戦場に火災を確認。
โอ้โหแล้วเรียบร้อยไปเลยครับได้เหรียญสนับสนุนมาด้วยอีก 1 คิว
前方から魚雷接近。敵駆逐艦撃沈しました。
มีปิงโคน่าเรือน้ำมาด้วยนะเมื่อกี้
右舷に魚雷確認。前方に魚雷確認。
แล้วนี่ฮะโอเคเจอแล้วอยู่ใกล้ๆนี่เลย พาตอร์ปิโดไปหาควีนอลิซาเบธก่อนแล้วกัน โอ้พี่แกอยู่ไกลมากฮะ เรือนิวเม็กซิโกนี่คือ วิ่งเข้า cap ฟรีด้วยนะ อันตรายเหมือนกันถ้าเขาโหลดลูก HE แล้วแบบยิงมาเต็มๆเนี่ย อ๋อแล้วนี่เจอเรียบร้อยแล้ว
前方に魚雷確認。
หันกระบอกปืน ยิงไม่น่าทันนะ ปล่อยตอร์ปิโดน้ำลึกมาก็คงจะโดนอยู่หรอก
右舷に魚雷確認。後方に魚雷確認。
คุณเต้ก็สาดระเบิดไปเลยแล้วกัน พอโดนแค่แป๊ะเดียวอ่ะแค่สะกิดอ่ะ โอเคได้อีก1 kill ครับผม
敵の潜水艦を撃沈した。
เป็น4 kill แล้วนะ
エンジンブースト解除。
ตอร์ปิโดสาดไปโดนไหม หันไปดูเรือลาดตระเวนโอ้โห ไม่น่ารอดแล้ว น่าจะเสร็จควีนอลิซาเบธแบบ 100% เลยอ่ะ
本艦が最後の希望です。
นั่นแหละ เรียบร้อยครับผมสำหรับลากาลิสัน เหลือคุณเต้ลำเดียว เอาแล้วตอร์ปิโดฝ่าไปโดนด้วยนะฮะ1ลูก แต่ก็น่าจะมีถังดับเพลิงดับด้วยเพราะมีเห็นสัญญาณชีพ damage ขึ้นเลย นิวเม็กซิโกอยู่ทางนี้ cap 2จุดสกอร์ห่างกันโอ้โหเกือบ200เลยนะ เหลือเวลาอยู่5นาทีครับ ควีนอลิซาเบธอยู่ไหนไม่รู้จะโผล่ทางไหนฮะ แต่นิวเม็กซิโกนี่อาจจะวิ่งเข้ามา cap D ก็ได้นะ ต้องมาอ่านใจเขาดูอีกทีว่าเขาจะวิ่งไปลายไหน ดูจาก line spot โอเควิ่งเข้ามาข้างในฮะ คุณเต้ตอร์ปิโดโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือ4 นาทีครับผม ไม่เห็นเป้าไม่มีคน spot อาศัย ดวงล้วนๆฝ่าไป1ชุด2ชุดครับผม <laughs> โดนก็โดน แต่ไม่แน่นะ โอเควิ่งเข้ามา cap A ด้วย ยื้อไปเลยยื้อไปเลย ควีนเอลิซาเบธวิ่งช้าอยู่แล้วเม็กซิโกก็วิ่งช้าพอๆกัน กว่าเขาจะวิ่งเข้ามา cap D หรือว่าไป cap A อะไรอย่างเงี้ย ผมว่านานอยู่นะ แต่ว่าแต่ไม่ใจถูกนะที่วิ่งเข้ามา cap เนี่ย เราไม่ต้องไปหิวนะ โอ้ควีนอยู่ไกลมากปล่อยไปเลยฮะ เอาแล้วโดนด้วยโอ้โห
敵戦艦
<laughs> ได้ไปอีกหนึ่งคิวแล้วก็ได้เหรียญปลดปล่อยคาเข้มมาด้วยกับประสานโจมตีมานะ
撃沈しました。
แม่ เกมพลิกครับผม ส่วนควีนเอลิซาเบธนี่ต้องวิ่งเข้าดีแล้วนะ เอาจริงพี่แกหนีไปไกลเกินไปเว้ย ถ้าพี่แกวิ่งเข้าดีอะไรเงี้ยก็ว่าไปอย่าง อันนี้แกวิ่งฉีกเกินไป โอเคคุณเต้ cap ได้เรียบร้อย ว่ายังไงไปซีต่อเลยไหม แต่ดูจากเวลากับ point แล้วเนี่ยแล้วก็จำนวนจุดที่ cap อยู่ผมว่า ก็ชนะนะ ถ้าเขาวิ่งเข้ายื้อ cap D อะ โอเคตัวไปโดโลเสร็จ เดี๋ยวเราก็ต้องสาดสกัดไว้ก่อนนะ ให้เลี้ยวเล่น หักเลี้ยวหลบตอร์ปิโดไปก่อนแล้วกันจะได้ความเร็วช้าแล้วก็จะได้วิ่งเข้ามายื้อ cap ยากด้วย <laughs> ตอนเนี้ยมันเป็นศึกแห่งการยื้อเวลากันแล้ว ไม่ได้สนเรื่องคิวกันแล้วล่ะ โอเคเขามุ่งหน้าวิ่งเข้า cap D จริงๆด้วย คุณเต้ถอยมาฝ่าดักเลยไหม ไม่ต้องเข้ามาดีอะไรอย่างเงี้ย จะเลี้ยวไปไหนก็เลี้ยวไป ชุดแรกเนี่ยไม่โดนละ เอาไงครับผม ตัดสินใจเดินหน้าไปหา เล่นก่อนดีกว่าไหม ตัดสินใจเลี้ยวขวานะฮะ ถ้าเลี้ยวขวาก็คือมีมุมเปิดด้านข้างแล้วก็อาจจะฝ่าตัวไปโดนสกัดได้ด้วย ตอนนี้เขารู้อยู่แล้วแหละว่าคุณเต้เนี่ยอยู่บีแน่นอนแล้ว แต่จะเข้ามาหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ แต่ต้องเข้าล่ะไม่เข้าก็แพ้ครับ กดดันไปเรื่อยๆนะ ชิวๆไปเลยเกมเนี้ย จะยิงไหมหรือว่าปล่อยแค่ไปเลย โอเคฝ่าดักไปข้างหน้าแล้วก็อีกชุดหนึ่งข้างหลังก็ นี่ละสูตร <laughs> ในการสาดตอร์ปิโดเลยนะ คือเน้นโดนไม่เน้นแบบชุดเดียวจมอ่ะแต่เน้นให้โดนสักลูกสองลูกอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนมาเป็น ขนาดใหญ่ก็ ล้อโหลดครับ โอเค แต่เขาน่าจะแคปได้แล้วแหละ คุณเต้ก็ไม่กล้ายิงด้วยนะกลัว เขาเหลือลูก HE รอไง แล้วเขาจัดชุดหนึ่งนี่มีโอกาสจมได้เลยนะ กระสุนที่ดีของอังกฤษนี่แบบ ทำไปเล่นทำหัวไม่ได้เลย ชุดแรกผ่านไปชุดสองนี่ไม่มั่นใจว่าจะ โดนหรือเปล่านะ คุณเต้วิ่งออกมาฉีกเกาะเนี่ยตรงนี้ยิงได้นะยิงต่อไปสักนัดก็ได้พอแบบกวนประสาทเขา <laughs> โอเคอู้ตอร์ปิโดโดนด้วยครับผม เหลือเวลาอยู่50วิอู้สกอร์ ใกล้เคียงกันอยู่นั่นแหละ แต่เขาวิ่งเข้ามายื้อบี ได้ไวทันๆกว่านี้ผมว่าแพ้นะ ตอร์ปิโดจะโหลดเสร็จใน3 2 1โอเคจัดไปครับผม ถึงจะมองไม่เห็นแต่ก็ใช้จิตสัมผัสเอาแล้วกันนะ ตอร์ปิโดญี่ปุ่นนี่แรงแรงว่ะ นี่มียิงสุ่มด้วย ยิงคงฟันแล้วเขาเข้าบีไวมากเลย10วิ โอเคไม่น่ามีปัญหาละน่าจะไม่ได้คิวละงานนี้ โอเคเอ้า <laughs> โตไปโดนอีกหนึ่งลูกครับผมแหม นึกว่าจะไม่โดนแล้วเชียวนะ โอเค โอเคฮะในเกมนี้เนี่ยคุณเต้ก็ได้รับชัยชนะมานะฮะได้เงินมาใช้ 435,941 ค่าประสบการณ์ 9,800 อิสระ 2,100 โหแล้วดูเหรียญดิมีการประสานโจมตีสนับสนุน หน่วยกวาดล้างปลดปล่อยคาเค้นพี่น้องร่วมรบแล้วก็ลำกล้องใหญ่มาด้วยนะฮะ ทำความเสียหายไป 110,000 กว่าเลยนะ tier 6นะเนี่ยแล้วก็ยิงเข้าเป้า 55 ตอร์ปิโด 8 ยิงเครื่องบินตก4หมดสภาพ 7 จมเรือ 5 เกิดไฟไหม้ 6 น้ำท่วม 6 ป้องกันฐาน 1 ยึดฐาน 5 พบว่าฝึก 6 ระเบิดน้ำลึกอีก 1 ส่วนคะแนนเบสโอ้ย 2,900 ฉีกเพื่อนไปแบบเป็นพันเลยล่ะงานเนี้ย รายละเอียดก็จะมีเป็นกระสุน HE 28,000 ตอร์ปิโด 74,000 ไฟไหม้กับน้ำท่วมอีก 9,200 กว่า ในส่วนของเงินเนี่ยเป็นบัญชีพิเศษนะฮะ หักค่าซ่อมไป 34,000เหลือเงินมาใช้อยู่ 401,221 กันเลยทีเดียว เกมนี้เพื่อนร่วมทีมน่าจะลุ้นกันหนักเลยล่ะ โอเค สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณคุณเต้ด้วยนะครับผมที่ส่ง replay แบกหลังหัก tier 6แบบนี้มาให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมกันนะฮะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจส่ง replay ก็สามารถส่งมาได้ทางอีเมลใต้ description นี้เลยนะครับผม แต่ก็อาจจะมีการคัดกรองกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะฮะ เลือกเฉพาะ replay ที่แบบน่าสนใจจริงๆเท่านั้น โอเคสำหรับ EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ